พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้กล่าวถึงสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศว่าขอให้ทุกฝ่ายให้ความสำคัญครับเพราะว่าเศรษฐกิจคือปัจจัยหลักในการเดินหน้าประเทศซึ่งจากสถานการณ์ของโลกก็มีแนวโน้มอ่อนไหวและมีความเสี่ยงสูงทั้งจากปัญหาการเมืองความขัดแย้งการสู้รบความยากจนในทุกประเทศล้วนส่งผลกระทบทั้งสิ้นรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพภูมิอากาศของโลกทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลปัญหาเหล่านี้อาจทำให้เศรษฐกิจอ่อนไหวและมีความเสี่ยงสูงดังนั้นไทยต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์ครับ อย่างไรก็ตามยอมรับว่าการปฏิรูปเศรษฐกิจมีทั้งคนได้และคนเสียผลประโยชน์ซึ่งอยากให้มีการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งในห่วงสามเดือนที่ผ่านมาเศรษฐกิจก็เริ่มมีการขับเคลื่อนแล้วหลังจากที่มีการหยุดชะงักจากปัญหาภายในประเทศนะครับทั้งนี้ยังคงมีความเป็นห่วงเรื่องของสินค้าภาคการเกษตรที่อาจเผชิญกับราคาที่ตกต่ำจำเป็นต้องหาตลาดใหม่และบริหารจัดการให้ดีขึ้นโดยเฉพาะช่วงที่ผลผลิตออกมาจำนวนมากครับ
ที่เราไม่ได้จำกัดพื้นที่ ทำให้การระบายสินค้านั้นไม่ได้มากเท่าที่ควรราคาตกต่ำ ตรงนี้ก็ต้องขอให้พ่อค้าไทยได้ช่วยกันนะครับคิดว่าเราจะเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตการเกษตรได้อย่างไรหาตลาดใหม่และบริหารจัดการทั้ง demand supply ให้ดีขึ้นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ผลผลิตออกมาพร้อมๆกันมากๆทั้งนี้เพื่อพยุงราคาช่วยรัฐหน่อยครับอย่าให้รัฐต้องใช้จ่ายงบประมาณมาอุดหนุนอย่างใดอย่างหนึ่งมากนัก จะทำให้การพัฒนาประเทศด้านอื่นเป็นไปได้ยากนะครับทำไม่ได้เกษตรกรก็ต้องร่วมมือกันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชให้เหมาะสมสอดคล้องทั้ง demand และ supply ให้มัน พอดีกัน
ซึ่งทางพลเอกประยุทธ์เองนะครับยังกล่าวถึงการเร่งส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวต้องทำโดยเร็วและทำงานในเชิงรุกทุกภาคส่วนต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่ดีๆของประเทศไทยเพื่อเป็นการดึงดูดให้บรรดานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะครับซึ่งไทยเองก็ถือว่ามีความพร้อมในธุรกิจการให้บริการอยู่แล้วครับ
ค่ะด้านคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะก็ได้มีคำสั่งนะคะฉบับที่หนึ่งหนึ่งหกค่ะทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะแต่งตั้งคณะอนุกรรมการร่วมจัดทำยุทธศาสตร์สินค้าเกษตรเป็นรายพืชเศรษฐกิจสี่สินค้านะคะคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังปาล์มน้ำมันและอ้อยค่ะโดยมีพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนะคะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจเป็นประธานอนุกรรมการด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะด้านรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสชนะคะได้เผยหัวหน้าคสชห่วงสถานการณ์น้ำค่ะสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินโครงการและเตรียมแผนช่วยเหลือประชาชนแล้วค่ะ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนะคะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและติดตามความก้าวหน้าโครงการครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กองบัญชาการกองทัพบกโดยมีผู้แทนเข้าร่วมประชุมนะคะอาทิพลโทสถาพรศรีมาสุรศักดิ์เจ้ากรมการทหารช่างผู้แทนจากสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติกรมชลประทานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมทรัพยากรน้ำบาดาลสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ
โดยพลเอกฉัตรชัยครับกล่าวว่าการประชุมวันนี้เกิดขึ้นเนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีความห่วงใยการช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ต้องรีบดำเนินการครับรวมถึงการเตรียมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งหลังจากที่มีการให้แต่ละหน่วยงานนะครับทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปทำโครงการพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำขุดลอกคูคลองแล้วและให้มีการกลับมารายงานถึงความคืบหน้าและปัญหาที่ติดขัดต่างๆครับ
ค่ะซึ่งสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติได้ชี้แจงสถานการณ์น้ำปีนี้ว่าปริมาณน้ำฝนจะน้อยกว่าปกติค่ะโดยมีพื้นที่คาดการเกิดภัยแล้งอาทิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะได้แก่จังหวัดชัยภูมิร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ศรีสะเกษและภาคเหนือนะคะได้แก่จังหวัดแพร่พิจิตรนครสวรรค์เป็นต้นค่ะส่วนพื้นที่คาดการ